สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมในช่วงบ่ายๆนะครับเนาะตอนนี้ฝนตกนะครับเนาะฝนตกตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะครับเนาะลิ่นๆมานะครับเนาะแล้วตอนนี้นะครับช่วงนี้ก็เริ่มตกแห้งแล้วนะครับเนาะเริ่มสีแห้งขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับฝนนะครับเนาะก็ตกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเนาะนะครับเมื่อนี้ก็ตกอีกนะครับผมสำหรับฝนฟ้าอากาศนะครับเนาะก็ตกลงมาโปรยปลายลงมาเรื่อยๆนะครับเนาะเอานะครับผู้ใดผู้ที่เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวดออยู่นะครับเนาะตอนนี้กันนะครับผมโอ้ยนะครับเนาะตากฝนนะครับเพื่อนๆกาเอาไว้ก็สะก้อนนะครับแดดเมื่อไรจังค่อยเกี่ยวนะครับเนาะเพราะว่ากะยังบ่ทันในนันปานใดนะครับเนาะนะครับผมในช่วงนี่กำลังเกี่ยวเข่านะครับข้าวดอข้าวเบานะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิมาพอกับเพื่อนๆนะครับเนาะเฮาก็สิมาเบิ่งเลขมาครบ2ตัวบนสูตร5ตัววสานนะครับเนาะ5ตัวนะครับมี5ตัวเท่านั้นเฮาเสียวไปเทียบกับสูตรหลักของเฮานะครับเพื่อสิให้มันได้น้อยโตลงนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะเพื่อเฮาสิจับตัวเด่นนะครับเพื่อนๆเพื่อเราจะจับตัวเด่นเอาเพียงชุดเดียวเท่านั้นเนาะชุดเดียว3ตัวตรงไปเลยงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเด็ดที่สุดเลยนะครับสำหรับเลขของเฮานะครับเนาะเอามาเบิ่งคำเตือนก่อนนะครับเนาะสำหรับคำเตือนนะครับเพื่อนๆเนาะคำเตือน นะครับผมคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องนาบุญChannel นะครับเพื่อนเนาะเอานะครับผมสำหรับ ตัวเลขของเฮานะครับเนาะเอานะครับผมกับอีกข่าวหนึ่งนะครับเนาะกับเพื่อบ่ให้ตกข่าวนะครับเพื่อนๆเนาะในช่วงนี้นะสถานการณ์ต่างประเทศนะครับเนาะกับที่ประเทศอิสราเอลนะครับเนาะตอนนี้ก็มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับเนาะตอนนี้นะครับเนาะสถานการณ์ตอนนี้น่าเป็นห่วงมากนะครับเนาะนะครับผู้ใดมีญาติพี่น้องที่ทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะครับเนาะเพราะว่า แอดกามีน้องสาวนะครับเนาะที่ทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลนะครับ กะตอนนี้นะครับก็ฟังข่าวๆนะครับเนาะกะเพิ่นก็ได้โทรนะครับโทรไปโทรมาอยู่นะครับช่วงนี้เพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้นะครับเนาะนะครับผมลูกระเบิดกับความหัวความไปความมาอยู่นะครับเนาะนะครับผมกะ ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับเนาะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มีคนงานนะครับมีแรงงานไทยนะเสียชีวิตนะครับเนาะเสียชีวิตหลายแล้วนะครับเนาะนะครับตอนนี้นะครับโอ้สถานการณ์ตอนนี้น่าเป็นห่วงมากนะครับเนาะนะครับเพราะว่าเพิ่นก็โทรหากันนะครับผู้ที่ทำงานอยู่หันมื้อนี้ก็โทรมานะครับน้องสาวก็โทรมาเล่าสู่ฟังนะครับที่แน่ๆนะครับ6คนนะครับคนงานไทยที่แน่ๆนะครับเนาะอันนี้คือ หมู่เพิ่นก็โทรมาบอกนะครับเนาะโทรมาบอกสู่ฟังนะครับทั้งห้องทั้งไห้เนาะนะครับผมอันนี้ก็นะครับผมมันก็เป็น เหตุการณ์ที่บ่คาดฝันที่เกิดขึ้นรุนแรงกว่าทุกครั้งนะครับเนาะเพราะว่ามีการเข้ามาในพื้นที่แล้วก็มีการกราดยิงนะครับกราดยิงนะครับเนาะ ในแคมป์คนงานไทยนะครับเอานะครับก็คอยฟังข่าวไปเรื่อยนะครับเนาะคอยฟังข่าวไปเรื่อยแต่ตอนนี้นะครับผมมีเสียชีวิตแล้วนะครับเนาะนะครับยังไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดนะครับเนาะนะครับ เอาเฮากะสิมาเบิ่งตัวเลขเขาเลยนะครับเนาะเอาอันนี้ก็แจ้งข่าวเพื่อนๆเพราะว่าแอดก็มีน้องสาวนะครับที่ทำงานอยู่พุ่นเนาะนะครับเพิ่นก็นะครับตอนนี้ก็วันๆอยู่คือกันนะครับเนาะ เอานะครับผมเฮาเสียวเบิ่งตัวเลขนะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเฮานะครับในสูตรนี้ก็สิเป็นเลข5โตนะครับเนาะเป็นเลขที่มาครบ2ตัวบนนะครับ5โตเนาะตำแหน่งที่เฮาออกมาประมวลผลนะครับผมเฮาก็ได้มาไว้ให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเฮาสิใส่หลักแสนนะครับเนาะ2ครั้งก็คือเลข8นะครับในงวดที่1นี่นะครับเนาะนะครับ8 2ครั้งก็จะเป็น6นะครับเป็น6นะครับแล้วก็หลักพัน5ครั้งนะครับหลักพันก็คือเลข3นะครับ3 5 15ได้หานะครับเนาะแล้วก็หลัก10ล่างก็เลข6นะครับหลักหน่วยล่าง3ครั้ง5 3 15ได้หานะครับเนาะแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2คือเลข7นะครับ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2คือเลข0 3ครั้งก็ได้0นะครับแล้วก็บวก1คงที่นะครับเนาะในตำแหน่งนี้บวกกันไปเลยนะครับ6บวก5เป็น1 1บวก6เป็น7 7บวก5เป็น2 2บวก7เป็น9บวก0เป็น9บวก1เป็น0ได้0นะครับ0แล้วก็บวก2ได้2 2บวก1เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก1เป็น8 0 2 3 7 8นะครับเพื่อนๆได้5โต้นะครับเนาะได้เลข5โต้ นะครับผมแล้วก็ ในงวดต่อมาเลขออกไปที่03นะครับ03ก็ไปที่คู่03เลยนะครับเนาะ03นะครับไปที่คู่03นี่นะครับเนาะ903นะครับเนาะ นะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับประมวลผลได้91267นะครับเลขออก72นะครับเนาะไปที่72นะครับ ไปที่72นะครับ ไปที่คู่นี้เลยนะครับเนาะ72งวดต่อมาได้57823เลขออก72ตัวเก่านะครับไปที่72ตัวเดิมนะครับเนาะ72ตัวเดิม นะครับ งวดต่อมานะครับได้8015 80156นะครับแล้วก็เลขออกไปที่05นะครับเข้าไปที่05นะครับ05นะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะได้ไปที่35601เลขออก30นะครับไปที่30นะครับ30นะครับวงกลมเขาคือบอกกลมแท้นะครับเนาะ นะครับแล้วกลางวันต่อมาได้หา7823นะครับเนาะเลขออก53ก็ไปที่คู่53นะครับ53นะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะได้ไปที่02378นะครับเลขออก82นะครับไปที่คู่82นะครับ82นะครับ นะครับเนาะ งวดต่อมานะครับเนาะได้ไปที่57823เลขออก78นะครับไปที่คู่78นะครับ 78นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะได้ไปที่91267นะครับเนาะแล้วก็เลขก็ออกไปที่12นะครับไปที่คู่12นะครับ คู่12นะครับนี่นะครับเนาะ นะครับแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับ ได้02378เลขออก202ก็ไปที่คู่02นะครับ02นะครับเนาะ ไปที่คู่02นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเฮากะนะครับสิมาประมวลผลไปพร้อมกันครับเพื่อนๆเลยนะครับเนาะนะครับ ในเลขสูตรนี้นะครับเนาะเฮาใส่ตำแหน่งก็คือหลักแสน2ครั้งนะครับ หลักแสนก็คือเลข7นะครับเนาะ7นะครับ2ครั้งก็เป็น4ว่าง4เลยนะครับวาง4ตัวที่1นะครับแล้วก็หลักพัน5ครั้ง7 5 5 7 35นะครับเนาะนะครับได้5นะครับหลักพัน5ครั้งได้5นะครับเนาะได้5นะครับแล้วก็หลัก10ล่างนะครับคือเลข6นะครับเลข6เนาะนะครับแล้วก็หลักหน่วยล่าง3ครั้งนะครับ6นะครับ6 3ครั้งเป็น18ได้8นะครับเนาะได้8นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2คือเลข3นะครับเลข3เลข3ตัวนี้เนาะนะครับ เลข3นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2คือเลข4นะครับ3ครั้งนะครับเลข4 3ครั้ง4 3เป็น12ได้2นะครับได้2แล้วก็บวก1คงที่นะครับตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับเนาะกสิบวกกันกสิได้4บวก5มันเป็น9นะครับเนาะ9บวก6เป็น5 5บวก8เป็น3 3บวก8เป็น1 1บวก2เป็น3 3บวก1เป็น4ได้4นะครับได้4นะครับ บางที่ห้า4บวกผิดบวกไม่นะครับ4บวก5เป็น9 9บวก6เป็น5 5บวก8เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก1เป็น9ได้9นะครับได้9นะครับก็จะได้9นะครับเนาะได้9ถูกต้องแล้วนะครับได้9นะครับถ้าได้9นะครับเนาะก็จะได้ตัวเดียวกันกับตัวนี้นะครับ9นะครับเนาะก็จะบวก2นะครับเนาะ9บวก2ตัวนี้นะครับ9บวก2ก็จะเป็น1นะครับเป็น1นะครับ1นะครับ1แล้วก็บวก1นะครับบวก1ตัวนี้ก็จะเป็น2นะครับ2แล้วก็บวก4นะครับบวก4บวก4ก็จะเป็น6นะครับตัวสุดท้ายบวก1นะครับบวก1ก็จะเป็น7นะครับเพื่อนๆเนาะก็จะได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ91267นะครับ91267นะครับในงวดนี้นี่คือเลขมาครบ2ตัวบนนะครับมาครบ2ตัวบนนะครับเนาะถ้าเฮาเสียเอามาเทียบนะครับเนาะถ้าเอามาเทียบกับสูตรหลักของเรานั้นนะครับเนาะสูตรหลักของเรานั้นเฮาเทียบเพื่อกันนะครับเราเทียบเป็นเลขสูตรที่เดินดีนะเดินมาหลายงวดแล้วนะครับในเลข สูตรเต็มของเฮาเนี่ยครับเลข2สูตรนี้ไม่หลุดเลยนะครับเนาะเกือบ20งวดแล้วเนี่ยนะครับเนาะ15 16งวดแล้วนี่ที่เฮาตัดไม้เพื่อนๆ10งวดเนาะถ้าเอามาเทียบกัน2สูตรนี่มันจะมา2ตัวบนแต่ว่าตัวนี้มันหลายนะครับเนาะมันหลายก็คือมันมีอยู่ 6ตัวเอามาจับแล้วมันได้30คู่นะครับมันก็หลายนะครับ เราเข้าจับชุดแล้วนะครับมันได้20คู่นะครับได้20ชุดตัวที่เขาแต้มเนาะนะครับแต้มตัวนี้ก็เดินดีนะครับเดินดีขนาดนี้ไม่ลดเดี๋ยวตัวนี้ก็ได้ นะครับเนาะแล้ววันที่นี่เขาเสียวตัวนี้มาเทียบนะครับ678 015นะครับ6 7 6 7 8 0 1 5นะครับเนาะ6 7 8 0 1 5นะครับเพื่อนๆเนาะนี่ก็คือตัวสูตรหลักของเฮานะครับชนกัน2สูตรได้มาเป็นตัวนี้แล้ววันที่นี่เฮาเสียวตัวนี้มาเทียบนะครับ ตัวนี้มาครบ2ตัวบนสูตร5ตัวนะครับที่เฮาเห็นเมื่อกี้เนาะได้91267นะครับ91267ก็เทียบเลยนะครับ91267นะครับ เทียบเลยนะครับเนาะ9นะครับ9 1นะครับ2นะครับ6แล้วก็7นะครับเนาะ เลขอยู่นี่นะครับถ้าเทียบกันแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นเลขที่หน่อยตัวลงไปอีกนะครับเพื่อจะจับ2ตัวบนเนาะนะครับ บานที่นี่ถ้าเทียบแล้วนะครับมันจะมีตัวใดบ้างนะครับเนาะเดี๋ยวเขาเหยาลงมาจะหน่อยมันสินะครับมันจะมั่วเนาะแต่มันเถอะเมื่อคนมันจะมั่วนะครับมันจะมี6นะครับ6ตัวที่1มี6นะครับ นี่ครับ ตัวที่2มี7นะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับ8ไม่มีนะครับ8ไม่มี0ไม่มี มี1นะครับ มี1นะครับ5ไม่มีนะครับไม่มีเพราะฉะนั้นนะครับจะมีเลขอยู่3ตัวนะครับก็คือ1 6 7นะครับเพื่อนๆมีอยู่นี่3ตัวนะครับ1 6 7ก็จับเลยนะครับ6ประตูเลยนะครับเนาะ จับ6ประตูเลยนะครับเพื่อนๆเนาะง่ายๆเลยจับ6ประตูนะครับเนาะ จับ6ประตูมันก็ได้6คู่นะครับเนาะนะครับเนาะเราจับไปเลย6ประตูนะครับเนาะนะครับจับ6ประตูก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะจะออกมาเป็นดังนี้นะครับ ตัวนี้เนาะมันก็จะได้มาที่1 6นะครับ1 6แล้วก็1 7แล้วก็6 1แล้วก็6 7นะครับแล้วก็7 1แล้วก็7 6มี6คู่นี่นะครับ6คู่นี้เท่านั้นเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ6คู่นี้นะครับ1 6 1 7 6 1 6 7 7 1 7 6ถ้าเอามาจับโดยแต้มนะครับแต้มของเรานั้น นะครับนี่คือนะครับเนาะนี่คือแต้ม2ตัวบน6 7 8 9 0 2 3นะครับ นะครับเนาะแม่นบ่ล่ะตัวนี้เนาะนะครับแต้มรวม2ตัวบน6 7 8 9 0 2 3นะครับเนาะ6 7 8 9 0 2 3ตัวใดเข้าแต้มบ้างนะครับเนาะนะครับถามว่าเขาแต้มเขาเอาเบิร์ดอยู่แล้วนะครับเอาหมดเลยนะครับเลขงวดนี้มีอยู่3ตัวนี้เท่านั้นนะครับเนาะ3ตัวนี้เท่านั้นเลยจับ6ประตูนะครับเพื่อนๆเพราะมันเป็นเลขมาครบ2ตัวบนเนาะนะครับวานที่นี่นะครับเนาะถ้าเขาจับมันก็จะได้1 6นี้มันก็ไปที่7แต้มเข้า7แต้มนะครับ 1 6 1 7 8 แต้ม 6 1 7 แต้ม 6 7 3 แต้ม 7 1 8 แต้ม 7 6 3 แต้มโอ้ยเข้าแต้มเบิดคู่ตัวบัน นะครับเพื่อนๆเนาะเข้าแต้มหมดทุกตัวเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับเนาะถ้าเราจะมาดูแต้มที่เราจะเอามาเทียบชนหรือไม่นะครับเนาะหรือเราจะเอา6คู่นี้เลยนะครับ ถ้าเฮาเสียวมาเทียบนะครับเนาะในแต้มรวม2ตัวบนนั้น <coughs> ในสูตรที่เดินดีเดินเข้ามานะครับเนาะเราใช้เลข3สูตรนะครับอันนี้คือสูตรหลัก นะครับแต่ว่าสูตรที่2นะครับก็คือสูตรนี้นะครับเนาะนี่คือสูตรที่2สูตรที่2ในแต้มร่วม2ตัวบนนั้นนะครับเดินยาวนะครับเนาะเดินยาวมาหลายงวดแล้วนะครับ เดินยาวมาหลายงวดนะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่นะครับในงวดล่าสุดนี่ มันหลุดนะครับมันไม่มี2แต้มนะครับมันออก02ไม่มี2แต้มนะครับ นี่นะครับไม่มี2แต้มนะครับแต่ว่าสูตรที่เดินบ่สะดุดเลยคือสูตรที่3นะครับสูตรที่3คือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับเนาะเดินไม่สะดุดเลย นะครับ เดินไม่สะดุดเดินยาวนะครับตัวนี้นะครับ เดินยาวเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ ในงวดล่าสุดนี่นะครับได้781245นะครับ781245งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่236790นะครับ236790นะครับ2บวก1เป็น3บวก3เป็น6บวก1เป็น7บวก2เป็น9บวก1เป็น0โอเคนะครับเนาะ ได้ไปที่236790ถ้าเป็น236790นะครับถ้าเข้ามาเทียบนะครับ236790มาเทียบตัวนี้นะครับเนาะนะครับผม236790 2 3 6 7 9 0นะครับถ้าเขาเทียบนะครับเนาะมันก็จะนะครับเพื่อนๆเนาะมันจะได้ไปกี่ตัวนะครับปากกาเข้าไปใส่นะครับ มันก็จะมี6นะครับเนาะมันจะมี6นะครับมี6นะครับแล้วก็จะมี7นะครับมี7แล้วก็มี8ไม่มีมี9มี9แล้วก็มี0แล้วก็มี2นะครับมี2แล้วก็มี3นะครับ มีอยู่ทั้งหมดนี่6ตัวนะครับเนาะ6ตัวตัวนี้ชนหมดเลยนะครับ2 3 6 7 9 0นี่นะครับเนาะชนหมดเลย6 7 9 0 2 3นี่นะครับเนาะ นี่นะครับชนหมดเลยแล้ววันที่เนี่ยมันชนหลายตัวนะครับ มาอีกนะครับเอาสูตรที่มันหลุดในงวดที่ผ่านมานี่เอามาเทียบลองเบิ่งนะครับเนาะหลุดแล้วมันก็เข้าคือเก่านะครับเนาะในเลขสูตรนี้มันเพิ่งจะหลุดเป็นงวดแรกนะครับเอามาเทียบลองเบิ่งนะครับในงวดนี้นะครับเนาะในงวดล่าสุดนี้มันก็หลุดไปแต่ว่างวดนี้ได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ0 1 2 4 5 6 0 1 2 4 5 6นะครับเนาะ0 1 2 4 5 6ลองดูนะครับเนาะ0 1 2 4 5 6นะครับ0 1 2 4 5 6นะครับ นี่นะครับเนาะบานที่นี่ถ้ามันชนนะครับมันจะชนตัวไหน6นะครับชน6ชน6เลยนะครับเนาะชน6 7ไม่มีนะครับเนาะ7ไม่มีนะครับ7ไม่มี ถ้า7ไม่มีนะครับเนาะ ถ้า7ไม่มีมันก็จะ ไปที่เลข0นะครับ9มีไหม9ไม่มี7ไม่มี9ไม่มีมี0นะครับมี0มี0นะครับ2มีไหมมี2นะครับมี2 3ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้แต้มไปที่602นะครับ ถ้าเป็น602นะครับเนาะ602แล้วตัวไหนมันเป็น602 602ไม่มีนะครับอยู่ในนี้ไม่มี602นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวที่แต้มตัวนี้นะครับก็คือหลุดมานะครับเนาะนะครับหลุดมานะครับมาในตัวที่เดินดีก็คือสูตร2สูตรนี้นะครับมันก็จะได้ไปที่6แต้มนี้นะครับแต่ว่า6แต้มนี้มันก็ตัวนี้7แต้มเอาตัวนี้8แต้มไม่มีนะครับเนาะนะครับไม่มี8แต้มนะครับก็จะเป็นที่6 16นะครับ16นะครับตัวที่เข้าแต้มนะครับเนาะ ตัวที่เข้าแต้มนะครับเดี๋ยวเขาจะ mark สีนะครับ จะ mark สีตัวที่เข้าแต้มนะครับ16คู่ที่1นะครับ16เข้าแต้ม นะครับ17ไม่เข้านะครับไม่เข้าแต้มเด่นเนาะเพราะวันบ่มี8นะครับ แล้วก็61 61ก็เข้าแต้ม7นะครับ แล้วก็67แต้ม3นะครับเข้าแต้ม3นะครับ71นะครับมันก็จะมีอยู่4คู่นะครับมี4คู่นี้ นะครับมี4คู่นี้นะครับ ที่เข้าแต้มนะครับนะ เพราะว่าแต้มเด่นนี้ไม่มีแต้ม8นะครับ เพราะฉะนั้นก็เข้า16นะครับ16 16 61 67 76นะครับ67 76นะครับเนาะ จะมีเลขอยู่4คู่นะครับ16 61 177 16 61 76 67 16แล้วก็61นะครับแล้วก็7 6 6 7นะครับเพื่อนๆมี4คู่บัตรได้4คู่นี้ นะครับได้4คู่นะครับ ถ้าเลขนะครับเนาะ ถ้าเลขของเฮานะครับในหลัก10นั้นนะครับในหลัก10นั้นมันเป็นเลข7นะครับนะ หลัก10เป็นเลข7เพราะว่าเราจับมาเป็นเลข7นะ เราจับมาเป็นเลข7คือหลัก10นะครับคือตัวนี้เนาะ นี่คือหลัก10บนนะครับ หลัก10บนสูตร9ตัวนี่นะครับได้7ตัวเดียวนะครับได้7ตัวเดียว เพราะนั้นถ้า7นะครับถ้า7อยู่ในหลัก10นะครับเนาะนะครับก็จะมีอยู่คู่เดียวที่มี7เป็นหลัก10นะครับก็คือตัวนี้นะครับ 7อยู่ในหลัก10มีอยู่คู่เดียวคือ76เพราะฉะนั้น2ตัวบนนะครับ2ตัวบนนี้ก็จะไปที่คู่นี้เลยนะครับนะ 76 คู่เดียว คู่เดียวนะครับสำหรับ2ตัวบน76นะครับ คู่เดียวเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ ในชุดนี้นะครับ2ตัวบน76ชุดเดียวจับไปจับมาได้คู่เดียวนะครับเนาะ ได้คู่เดียวนะครับ ในตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะไปที่คู่76คู่เดียวเลยนะครับเพื่อนเนาะนะครับผมในเลขชุดนี้นะครับ ก็คือจับโดย มาครบ2ตัวบน5ตัวนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมแอดเสียวไว้เพียงสำนี้นะครับเนาะเอาจับออกมาให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับเลขมาครบ2ตัวบนนะครับเด่นไปที่76คู่เดียวฟันธงนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนี้ล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะอยู่ดีไม่แห้งแก้มแดงองตองมาสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆเนาะสวัสดีครับ